เพื่อนๆมาครับ มากินน้ำแข็งใสด้วยกันนะครับ ของผมเนี่ยเป็นน้ำแข็งใส ราดอะไรแม่เนี่ย น้ำอะไรเนี่ย เป็นน้ำแดงนะครับ น้ำแดง ผมชอบแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนเนาะ ถึงแม้ว่าฝนจะตก แต่ว่าเราก็ขาดน้ำแข็งใสไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าบ้านเมืองเรามันเขตร้อนเนาะ เขตร้อนชื้นนะครับนะ มานะครับ มากินน้ำแข็งใสด้วยกันครับ หวานหวานครับ เพื่อนมา น้ำแข็งใสครับ อร่อยมากเพื่อนครับ น้ำแข็งใส ร้านป้าโตนครับ ร้านในหมู่บ้านนะครับ ที่ผมอยู่นะครับนะ นี่เพื่อนครับ คำเล็กๆครับ อร่อยจริงเพื่อนครับ เข้ากับอากาศบ้านเรานะครับเนาะ ร้อนชื้นนะครับมา อร่อยจริงครับเพื่อนครับ น้ำแข็งใส
พลังทำลายล้างของมันสร้างความประทับใจยาวนานให้กับคนท้องถิ่นหางโจว
อร่อยมากเพื่อน เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็น้ำแข็งใสนะครับนะ อร่อยมากมากครับ บ๊ายบายครับ
คนท้องถิ่น